โจทย์ข้อที่แล้วจะเป็นการออกแบบหาขนาดท่อน้ำ เมื่อเราทราบขนาดของ SU ทำให้เราทราบอัตราการไหล แล้วก็กำหนดขนาดท่อได้ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็จะหา Head Loss รวมในระบบท่อ โดยเราจะต้องทราบ ระยะของความยาวท่อ อุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบอยู่ในท่อด้วย สำหรับโจทย์ข้อนี้หากระบุความยาวท่อแล้วก็อุปกรณ์ประกอบท่อ โดยที่ช่วง GAB ก็จะมี diameter 3 นิ้วตามโจทย์ข้อที่แล้วกำหนดความยาวท่อ 200 ฟุต โดย fitting ก็จะมี 3 ทาง 2 ตัว ข้องอแบบยาว 3 ตัว globe valve 2 ตัว strainer 2 ตัว แล้วก็สุดท้ายมี check valve 1 ตัว สำหรับช่วง BC ซึ่งจากโจทย์ข้อที่แล้วได้ขนาดท่อเท่ากับ 3 นิ้ว ความยาวของท่อกำหนด 50 ฟุต ให้มี fitting คือ 3 ทาง 1 ตัว ส่วนช่วง CD ซึ่งมีขนาดท่อ 3 นิ้วกำหนดความยาวท่อเท่ากับ 50 ฟุต มี 3 ทาง 1 ตัวเช่นเดียวกัน สำหรับช่วง DE ซึ่งโจทย์ข้อที่แล้วหาขนาดท่อได้ 2 นิ้วครึ่งกำหนดความยาวให้เป็น 100 ฟุต มี 3 ทาง 1 ตัว ข้องอ 4 ตัว globe valve 2 ตัว แล้วก็ strainer 1 ตัว ช่วง EF ซึ่งมีขนาดท่อเท่ากับ 3 นิ้ว กำหนดความยาว ของท่อเป็น 50 ฟุต มี 3 ทาง 1 ตัว ส่วนช่วง FG ท่อขนาด 3 นิ้วความยาว 50 ฟุต มี 3 ทาง 1 ตัว โดยในระบบของท่อ chilled water นี้ โจทย์ได้กำหนดระยะทางกับอุปกรณ์ประกอบท่อ ในวงจรที่มีระยะทางของท่อมากที่สุด แล้วก็น่าจะมี head loss ที่มากที่สุด ในวงจรด้าน chilled water สำหรับวงจร cold water ด้าน cooling tower วงจร HI ซึ่งโจทย์ข้อที่แล้วได้ขนาดท่อ 4 นิ้ว ส่วนนี้โจทย์กำหนดให้มีความยาวท่อ 100 ฟุต มีข้องอ 6 ตัว globe valve 2 ตัว strainer 1 ตัว แล้วก็ check valve 1 ตัว และกำหนดความสูงของท่อสูงกว่าระดับน้ำที่ Cooling Tower เท่ากับ 10 ฟุต จากข้อกำหนดของโจทย์ ก็จะให้หา Head Loss ของระบบท่อน้ำเย็น Chilled Water แล้วก็น้ำหล่อเย็น Cold Water และถ้ากำหนด Head Loss ของ AHU เท่ากับความสูงน้ำ 5 ฟุต แล้วก็ Chiller มี Head Loss ที่เทียบเท่าความสูงน้ำ 10 ฟุต ส่วน Cooling Tower กำหนดให้มี Head Loss เท่ากับความสูงน้ำ 5 ฟุต โจทย์ให้หาขนาดหรือ Head ของ Chilled Water Pump และก็ Cold Water Pump โดยขั้นตอนการหา Head Loss ของระบบท่อ เราก็มักจะเลือกวงจรท่อที่ยาวที่สุด เพราะว่าวงจรนั้นก็ควรจะมี Head Loss ที่มากที่สุด ซึ่งในโจทย์ก็ได้กำหนดช่วงที่ยาวที่สุดของ Chilled Water ให้แล้ว จากนั้นเราก็จะมาหาความยาวเทียบเท่าของ Fitting ในแต่ละช่วงท่อ รวมความยาวท่อกับความยาวเทียบเท่าของ Fitting จาก Head Loss ต่อ100 ฟุตจากข้อที่ผ่านมาเมื่อคูณกับความยาวเทียบเท่ารวม ก็จะได้ Head Loss ของระบบท่อในช่วงนั้นๆ สุดท้ายเราก็จะหา Head Pump ได้ ซึ่ง Head Pump ก็จะเป็นการรวม Head Loss ของระบบท่อในวงจรที่ยาวที่สุด ซึ่งเราจะถือว่าวงจรอื่นที่สั้นกว่านั้น ปั๊มตัวนี้ก็จะมี Head เพียงพอที่จะจ่ายน้ำในวงจรอื่นๆได้ ก็จะมาเริ่มในส่วนของ Chilled Water เริ่มในช่วงท่อ GAB ซึ่งข้อที่แล้วก็จะได้ท่อขนาด 3 นิ้ว โดยเราจะพิจารณาจากตารางความสูญเสียความเสียดทานเทียบเท่าสำหรับอุปกรณ์ในระบบท่อน้ำ ซึ่งตารางนี้ก็จะอยู่ในเอกสารประกอบการสอน วิธีดูก็คือจะดูขนาดของท่อตามตารางด้านซ้ายมือ แล้วก็ดูว่าเป็นอุปกรณ์อะไร ตัวเลขที่ตารางก็จะหมายถึงอุปกรณ์นี้มีความสูญเสียความเสียดทาน เท่ากับท่อตรงยาวเท่ากับเท่าไหร่ ตามโจทย์ช่วง GAB ก็จะเป็นท่อขนาด 3 นิ้ว มีอุปกรณ์ก็คือ 3 ทางแล้วก็ข้องอแบบยาว เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ 2 ตัวก็จะมีความเสียดทานเทียบเท่ากับท่อตรงยาวเท่ากับ 5 ฟุต แล้วก็ยังมี globe valve แล้วก็ strainer กับ check valve 3 นิ้ว ซึ่งก็จะมีความเสียดทานเทียบเท่ากับท่อยาว 84 42 แล้วก็ 30 ตามลำดับ เราก็นำค่ามาใส่ 3 ทาง 2 ตัวก็2คูณ5ก็เท่ากับความยาวท่อตรง 10 ฟุต ข้องอ 3 ตัวก็จะเป็นเทียบเท่ากับท่อตรง 15 ฟุต Globe valve 2ตัวก็เทียบเท่ากับท่อตรง 168 ฟุต strainer 2ตัวก็จะเทียบเท่ากับท่อตรง 84 ฟุต ส่วน check valve ก็จะเท่ากับท่อตรง 30 ฟุต เพราะฉะนั้นเมื่อรวมความยาวท่อกับความยาวเทียบเท่าของ fitting ก็จะได้ความยาวเทียบเท่ารวม ของช่วง GAB เทียบเท่ากับท่อตรงยาวทั้งหมด 507 ฟุต ต่อไปก็เป็นช่วง BC กับช่วง CD ซึ่งมีขนาด 3 นิ้วเหมือนกัน เป็น 3 ทางที่ไม่ได้ลดขนาดของจุด C แล้วก็ของที่ลดขนาดของจุด D ก็จะเท่ากับ 5 กับ 7 ฟุตตามลำดับ เมื่อแทนค่าความยาวเทียบเท่าของ 3 ทางในช่วง BC กับความยาวท่อ เราก็จะได้ความยาวเทียบเท่ารวมช่วง BC ก็จะเท่ากับ 50 บวก 5 เท่ากับ 55 ฟุต ส่วนช่วง CD ซึ่งจะมีความยาวเทียบเท่าของ 3 ทางเท่ากับ 7.5 เมื่อรวมความยาวท่อ ความยาวเทียบเท่าช่วง CD ก็จะเท่ากับ 57.5 ฟุต สำหรับช่วง DE ท่อขนาด 2 นิ้วครึ่ง แล้วก็มีอุปกรณ์ก็คือข้องอยาวก็จะเท่ากับ 4.1 ฟุต 3 ทางลดนิ้วครึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ฟุต แล้วก็ยังมี globe valve ซึ่ง 2 นิ้วครึ่งก็จะเท่ากับ 69 ฟุต แล้วก็ strainer เราเลือกใช้แบบสกรูก็จะเท่ากับ 20 ฟุต นำค่าที่ได้มาหาความยาวเทียบเท่ากับ fitting ของ 3 ทางข้องอ globe valve แล้วก็ strainer เมื่อนำความยาวเทียบเท่าของ fitting มารวมกับความยาวของท่อตรง เราก็จะได้ความยาวเทียบเท่ารวมช่วง DE เท่ากับ 280.4 ฟุต สำหรับช่วง EF ก็จะมี 3 ทางขนาด 3 นิ้วก็จะเหมือนกับช่วง BC เพราะฉะนั้นก็จะมีความยาวเทียบเท่าช่วง EF เท่ากับ 55 ฟุต ก็เช่นเดียวกันกับ FG ก็จะมีความยาวเทียบเท่าช่วง FG เท่ากับ 55 ฟุตเช่นเดียวกัน เมื่อพิจารณารูปจากโจทย์ จะเห็นว่าวงจร GAB มา BC CD แล้วก็ DE EF แล้วก็ FG จะเป็นวงจรของ Chilled Water ที่ยาวที่สุด ซึ่งถ้าปั๊มสามารถเอาชนะ Head Loss วงจรนี้ได้ วงจรอื่นๆ ซึ่งมี Head Loss น้อยกว่าก็จะไม่มีปัญหากับการส่งน้ำของปั๊ม ในขั้นตอนนี้เราทราบความยาวเทียบเท่ารวมของท่อ ในแต่ละส่วนของวงจร Chilled Water ดังนั้นจากค่า Head Loss ต่อ100 ฟุตที่เราได้จากกราฟในโจทย์ปัญหาเดิม เมื่อนำมาพิจารณาตามแต่ละช่วงท่อ โดยช่วง GAB เราได้เท่ากับ 3.2 ช่วง BC ได้เท่ากับ 2.5 ช่วง CD เท่ากับ 1.8 ช่วง DE เท่ากับ 1.7 แล้วก็ช่วง EF เท่ากับ 1.8 สุดท้ายคือช่วง FG เท่ากับ 2.5 ซึ่งค่าเหล่านี้ก็คือค่า head loss ในความยาว 100 ฟุต เมื่อมาคูณกับความยาวเทียบเท่าที่เราหามาได้ เราก็จะได้ค่า head loss เป็นในหน่วยของความสูงของน้ำ ดังนั้นช่วง GAB ก็จะมีค่า head loss เท่ากับ 16.22 ฟุตน้ำ ช่วง BC ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.38 ช่วง CD ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.04 ช่วง DE ก็จะมีค่าเท่ากับ 4.76 ช่วง EF ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.99 สุดท้ายช่วง FG ก็จะมีค่า head loss เท่ากับ 1.38 ฟุตน้ำ เพราะฉะนั้นค่าความสูญเสียความเสียดทานรวมของวงจรท่อน้ำ chilled water วงจรนี้ ก็จะมีค่า ซึ่งเทียบเท่ากับความสูงของน้ำเท่ากับ 25.77 ฟุต โดยที่ head ของปั๊มก็จะมีค่าเท่ากับผลรวมของ head ในส่วนของ head static หรือ head ความสูงของน้ำที่ปั๊มต้องส่งขึ้นไป แล้วก็ความสูญเสียแรงเสียดทานของระบบท่อหรือ HL แล้วก็ความสูญเสียแรงเสียดทานของ AHU แล้วก็ chiller ซึ่งวงจรของท่อใน chilled water เป็นวงจรน้ำระบบปิด ดังนั้น HS ก็จะเท่ากับ 0 ดังนั้นปั๊มในส่วน chilled water ปั๊มก็จะมี head เท่ากับ 40.77 ฟุตน้ำ สำหรับท่อส่วน cold water หรือในส่วน cooling tower จุด H ถึงจุด I จากโจทย์ข้อที่แล้วเราจะได้เป็นท่อขนาด 4 นิ้ว โจทย์ข้อนี้กำหนดว่ายาว 100 ฟุต มีข้องอแบบยาว 6 ตัว globe valve 2 ตัว strainer 1 แล้วก็ check valve 1 จากกราฟท่อขนาด 4 นิ้ว ข้องออย่างยาวก็มีความยาวเทียบเท่าท่อตรงเท่ากับ 6.7 ส่วน globe valve strainer แล้วก็ check valve 4 นิ้ว ก็จะมีค่าเท่ากับ 120 60 แล้วก็ 40 ตามลำดับ และเมื่อนำค่าความสูญเสียความเสียดทานของ fitting ที่ได้มาแทนค่า จะได้ข้องอ 6 ตัวก็จะมีความยาวเทียบเท่า 40.2 ฟุต globe valve 2 ตัวก็จะมีค่าความยาวเทียบเท่าเท่ากับ 240 ฟุต strainer 1 ตัวเท่ากับ 60 ฟุต แล้วก็ check valve 1ตัวก็จะมีค่าเท่ากับ 40 ฟุต เมื่อรวมความยาวเทียบเท่ากับ fitting ทั้งหมดก็จะได้ 380.2 ฟุต เพราะฉะนั้นความยาวเทียบเท่ารวมของระบบท่อน้ำหล่อเย็นในด้านของ Cooling Tower ก็จะมีค่าเท่ากับความยาวของท่อ 100 ฟุต แล้วก็ความยาวเทียบเท่าของ fitting 380.2 ฟุตรวมกันเป็น 480.2 ฟุต เนื่องจากในส่วนของท่อ Cold Water จะมีค่า Head Loss ต่อ 100 ฟุตเท่ากับ 2.3 ฟุตน้ำต่อ 100 ฟุต เพราะฉะนั้นเมื่อท่อมีความยาวเทียบเท่ารวม 480.2 ฟุต ก็จะมี Head Loss เท่ากับ 11 ฟุตน้ำ เนื่องจาก Head Pump ก็จะเท่ากับผลรวมของ Head เนื่องจากความสูงน้ำรวมกับ Head ซึ่งเนื่องจากการสูญเสียความเสียดทานในระบบท่อกับ Cooling Tower เพราะฉะนั้น Cold Water Pump ก็จะมี Head เท่ากับ 26 ฟุตน้ำ